ไอ้กูไหวมันจนไอ้ฮักแท้น้องหน้ามนโอ้ยากจะเสียใจเป็นคนผู้สาวอื่นก็ได้วนเสียใจเลยน้องหน้ามนที่เราแค่บ่มีลงเลยแต่ก็ไม่น่าโบที่ไอ้ก็ยังงงแงว่าน้องแก้มแดงอธิบายพ่อแม่เจ้าฟังว่าไอ้ฮักเจ้าไร
ฮะ
What?
แม่งเอ้ย
ตื่นสวย
ว่าสิกินคักคักหรอก เปิดขึ้นมาว่าตื่นสวย โอ้ย
พยากรรมเอ้ยเฮ็ดกูแล้ว อิ่มแล้วล่ะบ่ต้องกินหลาย กินหลายมันอิ่ม วู้มีแต่แนวสมประกอบเว้ย
หิวหิว ตายแล้วไม่ไม่ไม่ เออยิงมัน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  เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มาซุบแหน่มาซุบแหน่มันอยู่ทางหลังมันอยู่ทางหลังระวังเด้อระวังเด้อ
เดี๋ยวท่านไปเดี๋ยวท่านไป
มามาขอบใจขอบใจ
ไป
อ้าว โอ้ยตายอีกแล้วห่าเจ้ย
นี่แม่มันเนี่ย
คือมาหิวข้าวแท้วะ สิมีเงินมาแต่ไสน้อซื้อของมากิน โอ้ คิดออกแล้ว เงินในถังก็มี
เงินกูกับมี
It's the motherfucking D O double G.
ลืมไป โอ้ มีแต่บาท บาทไรกูไม่
โหมีแต่บาท บาทหลายก็บ่มี <laughs> ซื้อหยังเด้ไหลนี่ ตายแล้วกู มีแต่แนวสมประกอบ
It's the motherfucking D O Double G.
เงินก็บ่มี มีแต่บาท บาทเดียวนี่แหละ บาทบ่หลาย มีเกลือกินเกลือ นี่แหละชีวิตของคนจน เล็กๆน้อยๆก็กินไป เดี๋ยวตายบ่ได้กิน อู้มีแต่แนวสมประกอบ อืมแซ่บเว้ย เอาอีกก่อนคือจั่งว่าแซ่บอีกอืมแซ่บอีกว่ะ
แซ่บ